นี่ก็ไม่ได้ซื้อเองแล้วไหม
อ่ะเดินไปป้ายข้างหน้านี้
โอ้แดดไม่ธรรมดาเลย
ยศตรงนี้ Natthew
ได้เลยครับ
เห็นป้ายนี้พี่ก๊อฟแก้วน้ำให้พี่ถือไว้ถือไว้ก่อนเอายังไง ให้น้องอยู่นี้ใช่ไหมสามคนมาอยู่โทษนะคะสามคนมาอยู่ตรงนี้ ทางนี้เก็บมาจะให้เห็นป้ายตลาดโอ้ พี่ฟิล์มจากของโค้ช
แสบตามาก
นี่นะกล้องพี่ฟิล์มกล้องนี้นะ เอากล้องงานก่อนนะ
นี่มันไม่ต่างจากชุดนอนพี่หรอก
โอ้
น่ากลัวมาก
นอนกันสีขนาดนี้เลย
อ่ะกล้องพี่ฟิล์มกล้องนี้
เต็มพร้อมแล้วครับ
ต้องแต่งแก๊สใส่พี่ตั้งเยอะ
หนึ่งสอง ไม่ใช่แดด พี่มาหนึ่งสอง หนึ่งสอง
สามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า
แอคนี้ขายแอค
แปลงร่างเร็วพี่อ๊อฟไปแล้ว
แป๊บนะคะเดี๋ยวถ่ายกล้องแป๊บ
อ่าอย่างนี้ก็ได้ก็ได้ มาเที่ยวกัน โอเค
แป๋วมาก
มานี่
ร้อนมาก
ร้านเสื้อ
ร้อนจริง
พี่มาดูตัวนี้เลยมันออฟคุณจะมาสีขาว พี่ฟิล์ม
ครับผม
มุมนี้นะลักษณะเหมือนน้องเลือกเสื้อ
ได้ครับ
แล้วคืออะไรก็ได้แบบว่าเหมือนลองลอง ต้องให้น้องอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนไหมหรือยังไงจะยังไง
แล้วนี้ได้ไหมข้างในนะครับ
โอ้
Natthew โผล่หน้ามาเป็นคนขาย
เออ
สวัสดี
ทางทางกันหน่อย
สมมติไปต่างประเทศใช่ไหมฮะ
โอ้โหหมดราคาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฟิล์มถ้าติดคนบอก
หน้ามืดหรือเปล่าครับ
พี่สมมติไปต่างประเทศไม่ก็จะ
พี่ตาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ร้อยห้าสิบพอไหม
พอป่ะ
มันจะติดป้ายนี้เปล่าวะป้าย
Natthew ค้ำออกมาก็ได้ครับ Natthew ค้ำค้ำออกมาอ่า
เดี๋ยวนะคะขอน้องขอกล้องระวัง
ถอย
พี่อ้อย
ถอยถอยกันออกมาดีกว่า
ถอยถอย
ถอยถอยกันออกมาหน่อย ให้ area เขาหน่อยนึง
มันจะบังด้วย
Natthew โผล่หน้ามาให้ให้ได้แสงหน่อย
เดี๋ยวจ้ะดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ครับขอโทษนะครับ หนึ่งสอง ทีนึงนะครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะพี่เตรียมผิดก่อนนะ
เฮ้ยไม่เห็นหน้าน้องเลยอะ
แค่เด็กหนู
น้องนัท
เป็นท็อปอะ
น้องนัททำตัวยับยีราฟของเรา
เอา
ถือกระเป๋าสามชุดก็ได้
ถ้าออฟถือกระเป๋าเอาออฟถือเสื้อดีกว่าลูกแล้วนี่ถือกระเป๋า
โอ้ช่วยเอาสือเอาเสื้อสีขาวให้พี่ออฟถือเถอะ สีฟ้าฟ้าพาลี่จะเกี่ยวอีกเหรอ
อย่ามา
สลับกันไม่ได้เหรอเอาน้องออฟเข้าข้างในเอาน้องนัทเข้าข้างนอก
ไม่ไม่สีออฟไม่สี
คุณเล่น
เร็วๆไม่ได้
นี่ไงนี่ไงมันพี่ถือนี้ไหม
ไม่เอาอะไม่ถืออันนี้อะไรอะ
แต๋วแต๋ว
เออ
เออดูเบา
บอกได้บอกได้
ใช่พี่ถือเนี่ยแต๋วตายเลย
ดีน่ารักดี
โอเคครับพี่น้ำ
มานี่
ฮัลโหลเดี๋ยวนะคะขอ
โอเค
แป๊บนึง
ดูที่กล้องโพลาริสหนอ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เป็นไงบ้าง
ว่าเออ
อ่าหนึ่งสอง
ได้แป๊บนึงได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
หนึ่งสองอ่ะคราวนี้ลองยิ้มธรรมดาก็พอ
เอายิ้ม
ขอกล้องอันนี้หยุดก่อนแป๊บนึงนะคะฟิล์มถ่ายรูปก่อนลูก
อ่ะหนึ่งสอง
ฟิล์มเสร็จยัง
หนึ่งสอง ครับ
อ่ะโอเคเสร็จแล้ว
โอเคอ่ะ
ขายเท่าไหร่คะ
ผมเหรอเอากล้องเลย
อะไรอ่ะ
เอาเลทปกติเลยนะเพลงละหมื่น
ร้อน
มาก
ร้อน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 
ตัวก็คิวนี่แหละ
ร้องเพลงเพราะมากเลย
ขอบคุณครับ
ในนี้มีกระจกด้วย
มีกระจกด้วย
ร้อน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 ระวัง
ไม่ได้
เดี๋ยวเรียกราคาพี่
ให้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 เขาเอาหมวกหล่นครับพี่อ้อยนะคะไปเราไปข้างใน
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
สุดเลยนี่นี่นี่อยู่ที่มัน
ร้อนมาก
นี่คือสาเหตุที่ทำให้นักแสดงส่วนใหญ่ลดความอ้วน
ใช่ใช่
ไม่ลด ไปไหนกันแล้วล่ะ